อ๋อ ลืมไป กันเป็นเมียผม
เมียเชี่ยอะไร
แหม ช่วงนี้พี่เปิ้ลไม่โทรหากุ๊กไก่เลยนะคะ คิดถึงจะแย่แล้วเนี่ย
น้องกุ๊กไก่ครับ พี่อยู่กับเออเดี๋ยวไว้พี่ค่อยโทรหานะจ๊ะ นะ
งั้นวันนี้พี่เปิ้ลไปส่งกุ๊กไก่หน่อยสิคะ กุ๊กไก่ไม่ได้เอารถมา นะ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 พี่เปิ้ลไปส่งกุ๊กไก่หน่อยนะ นะพี่เปิ้ลนะ
กุ๊กไก่ครับ กลับไปก่อนนะครับ เดี๋ยวพี่โทรหานะจ๊ะ นะ กุ๊กไก่คนสวย คนน่ารัก คนเซ็กซี่ของพี่นะ
ก็ได้ค่ะ แต่ว่าพี่เปิ้ลลืมของไว้ที่ห้องกุ๊กไก่อะอย่าลืมไปเอานะคะ
ไหนมึงบอกมึงจะจริงจังไง ก็เหมือนเดิมนี่หว่า แต่ก็เรื่องของมึง ไม่เกี่ยวกับกูอยู่แล้ว
เออกินข้าวดีกว่านะ
เฮ้ยไหน ไหนบอกมึงจะเลิกยุ่งกับไอ้ไมค์ไง
กูทำไม่ได้วะ
มึงแม่งหมาชิบหายเลยวะ
เออ คงใช่มั้ง แต่ครั้งนี้ กูไม่ยอมปล่อยไม้ไปอีกแล้ว
ถ้ามึงยุ่งกับไมค์อีกนะ กูไม่ปล่อยมึงไปแน่
มึงทำเฮียในเรื่องของมึงเลย แต่กูจะไม่ยอมเสียไม้ไปอีกแล้ว
ทั้งหมดแม่งเป็นเพราะตัวมึงนั่นแหละ
แต่ครั้งนี้กูจริงจัง ไปแก้ไขสิ่งที่ผิดให้แม่งถูกเอง
จริงจังเหรอวะ ถ้ามึงจริงจังอะเรื่องไม่ควรเป็นแบบนี้หรอกไอ้ควายเอ้ย
สวัสดีนะครับพี่กันนะครับอยู่คณะแพทย์ปีหกครับ ก็พี่เป็นผู้ดูแลงานในครั้งนี้นะครับก่อนอื่นเลยก็ขอบคุณน้องๆทุกคนมากที่มาช่วยเล่นละครเวทีในเรื่องนี้นะครับวันนี้ก็เป็นวันแรกนะที่แบบทุกคนได้เจอกันพี่ก็อยากให้ทุกคนสนิทกันมากขึ้นนะครับ เพราะว่าเราต้องอยู่กันอีกหลายเดือนเลยนะ แล้วก็ อยากให้ลองทำความรู้จักกันมากขึ้นนะครับนี่วันนี้พี่ก็เตรียมบทมาด้วยนะครับเดี๋ยวพี่อยากให้ทุกคนได้แนะนำตัวกันก่อนว่าใครเล่นเป็นอะไรบ้างชื่ออะไรกันบ้างนะครับก็คนแรกของเราเลยนะฮะ นี่เลยครับ ไนท์ครับรับบทเป็นโรมิโอ แล้วก็นี่เลยครับไมค์ครับรับบทเป็นจูเลียตครับ และนี่เลยครับเซฟครับรับบทเป็นทีบอล สำหรับวันนี้นะครับก็เป็นวันแรกนะพี่ก็อยากให้ทุกคนได้ทำความรู้จักกับเพื่อนใหม่เพราะเดี๋ยวเราต้องอยู่ด้วยกันอีกหลายเดือนเลยนะครับแรกๆก็อาจจะเขินๆกันบ้างเพราะเรามาจากต่างคณะกัน แต่ถ้าทุกคนสนิทกันแล้วคอย support ซึ่งกันและกันพี่เชื่อว่างานนี้ต้องสำเร็จไปได้ด้วยดีแน่นอนนะครับ ลองดูครับ
เฮ้ย
เฮ้ยไม้ โอเคเปล่า
ขอโทษทีครับ
เออเดี๋ยวไปพักก่อนไป
เด็กส่งขนมมาแล้วครับ <laughs> จูเลียครับโรมิโอมาแล้วครับ
ไม่ใช่จูเลียตของมึง
ทำไมมึงบอกไม่ใช่วะ
เฮ้ย เดี๋ยวดิ เฮ้ย พี่ไนท์เฮ้ยทำอะไรอ่ะ
จูเลียที่รักครับ
ไปเล่นที่อื่น แฟนพ่อ
กันคะ กัน ช่วงนี้ไม่ว่างเหรอ ทำไมไม่ค่อยตอบไลน์ฟ้าเลยอะ
อืม แล้วไปสวดมนต์กับคุณแม่ช่วงปีใหม่เป็นไงบ้างหรอ
สวดมนต์เสร็จก็กลับไปนอนเลยอะ เพลียสุด
นี่ฟ้าคิดว่ากันโง่มากใช่ปะ
ๆ กัน ทำไมพูดแบบนั้นล่ะ
เราเลิกกันเถอะฟ้า
เดี๋ยวนะ ทำไมถึง
กันไม่รักฟ้าแล้วอะกันมีคนอื่น
นี่ กันมีคนอื่นงั้นเหรอ กันกล้านอกใจฟ้าเหรอ กันทำแบบนี้ได้ยังไงอะ
กันก็แค่หมดรักฟ้าแล้วอ่ะ ขอโทษนะ
ขอโทษ ขอโทษแล้วมันหายเหรอกัน กันทำแบบนี้กับฟ้าได้ยังไงอ่ะ กันทำแบบนี้กับฟ้าได้ไงฮะ กันตอบมาสิว่ากันนอกใจฟ้าได้ยังไง ตอบมาสิกัน
หยุดนะครับ ลองคิดดูให้ดีๆนะครับ คืนวันปีใหม่ คุณไปทำอะไรไว้ล่ะครับ กัน
โง่เปล่าเนี่ย บอกเลิกยังไงให้โดนตบ แล้วไปโชว์แมนทำว่าเลิกเพราะนอกใจเนี่ยนะ คนที่นอกใจอ่ะคือเขาไม่ใช่เหรอวะหมอ
ช่างมันเถอะ ยังไงแม่งก็ต้องจบอยู่แล้วอะจบแบบไว้หน้าฟ้าดีแล้ว
แล้วตัวเราล่ะหมอ เขาผิด ก็ต้องบอกว่าผิดสิ
จบแบบเนี้ย ดีที่สุดแล้วเว้ยเปอร์
ทีเงี้ย ไม่สู้อะหมอ คราวหน้า อย่ายอมให้ใครมาทำร้ายแบบนี้อีกนะ
คุณนะเว้ย
งั้นคืนนี้ ไปดูหนังที่ห้องผมไหม
ลองไหมในโลกของฉันที่มีแต่เรา have fun ทั้งวัน ถ้าเธอนั้นกล้าเข้ามาประชันฉันจะประเคนรักฉันจะรับไม่ทัน
ถ้าเธอนั้นกล้าฉันจะดูแล ต่อให้มันยากก็ไม่แคร์ถ้าเธอเปิดใจไปโลกใบใหม่ ฉันขอสัญญาเธอจะไม่เสียใจ เปล่า อ้าวที่จะเดินไปด้วยกัน เธอกลัวหรือเปล่าอ้าวที่ยอมหรือเปล่า อ้าวรักกับฉันทุกๆวัน แค่เธอนั้นจับมือฉันแล้วเราจะไปด้วยกัน อ้าวอ้าวเธอกล้าหรือเปล่า อ้าวอ้าวเธอกล้าหรือเปล่า อ้าวอ้าว เธอกล้าหรือเปล่า อ้าวอ้าวเธอกล้าหรือเปล่า อ้าวอ้าวเธอกล้าหรือเปล่า อ้าวอ้าว